บทสาธยายธรรม เรื่อง ปริวีมังสนสูตร ภิกษุพิจารณาเห็นแจ้งในอริยสัจแห่งปัจจยาการ และสภาวะของพระขีณาสพ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต ทุกขวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทวรรคใหม่ คือ ทุกขวรรค ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึงกระบวนการเจริญวิปัสสนาอย่างเป็นลำดับขั้น จนนำไปสู่การบรรลุอรหัตผลได้อย่างละเอียดละออที่สุด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ปริวีมังสนสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปริวีมังสนะ แปลว่า การพิจารณา การไต่สวน การสอบสวน เมื่อรวมกันแล้ว ปริวีมังสนสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการพิจารณา หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเปิดเผยถึงกระบวนการเจริญวิปัสสนาของภิกษุผู้ปรารภความเพียร โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่การพิจารณา คือปริวีมังสนะ ในองค์แห่งปฏิจจสมุปบาทแต่ละข้อ โดยความเป็นอริยสัจสี่ จนกระทั่งรู้แจ้งในนิโรธและมรรคขององค์ประกอบเหล่านั้น และเมื่อปฏิบัติไปตามมรรคนั้นแล้ว ก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ เพื่อความดับแห่งชรามรณะ และเมื่ออวิชชาดับสิ้นไปแล้ว ย่อมไม่ปรุงแต่งสังขารใดๆอีกต่อไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดในโลก และย่อมปรินิพพานได้ในที่สุด เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงพิจารณาอย่างไร จึงจะชื่อว่าพิจารณาเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ โดยประการทั้งปวง เมื่อเหล่าภิกษุได้กราบทูลให้พระองค์เป็นที่พึ่งในการแสดงธรรมแล้ว พระองค์จึงได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมพิจารณาว่า ทุกนานาชนิดที่เกิดขึ้นในโลกนี้ คือชรามรณะ มีอะไรเป็นเหตุ เมื่ออะไรมีอยู่ ชรามรณะจึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ ชรามรณะจึงไม่มี เมื่อพิจารณาแล้ว เธอย่อมรู้แจ้งว่า ชรามรณะมีชาติเป็นเหตุ เมื่อชาติมีอยู่ ชรามรณะจึงมี เมื่อชาติไม่มีอยู่ ชรามรณะจึงไม่มี ภิกษุนั้นย่อมรู้จักชรามรณะ รู้จักเหตุเกิดแห่งชรามรณะ รู้จักความดับแห่งชรามรณะ และรู้จักปฏิปทาที่เหมาะสมแก่การดับชรามรณะ และย่อมเป็นผู้ปฏิบัติไปตามนั้น เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกษุนี้เราเรียกว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ เพื่อความดับแห่งชรามรณะ และพระองค์ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้ กับองค์ประกอบที่เหลือทุกข้อในสายปฏิจจสมุปบาท ตั้งแต่ชาติไปจนถึงสังขาร พระดำรัสนี้เป็นการแสดงถึงสัมมาปฏิปทาที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นอย่างเป็นลำดับขั้น โดยพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดที่อวิชชาของภิกษุนั้นถูกละได้แล้ว วิชาย่อมเกิดขึ้น ภิกษุนั้นเพราะความจางคลายแห่งอวิชชาและความเกิดขึ้นแห่งวิชา ย่อมไม่ปรุงแต่งปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอาเนญชาภิสังขารอีกต่อไป เมื่อไม่ปรุงแต่ง ไม่เจตนา ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดในโลก เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่น ย่อมไม่สะดุ้งหวาดกลัว เมื่อไม่สะดุ้งหวาดกลัว ย่อมปรินิพพานได้ด้วยตนเอง และย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงถึงสภาวะการเสวยเวทนาของพระขีณาสพว่า ภิกษุนั้นเมื่อเสวยสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ก็ย่อมรู้ชัดว่า เวทนานั้นไม่เที่ยง เราไม่ยึดมั่น เราไม่เพลิดเพลิน เมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุด ก็ย่อมรู้ชัด เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุด ก็ย่อมรู้ชัดว่า เบื้องหน้าแต่การแตกทำลายแห่งกาย และการสิ้นไปแห่งชีวิต เวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินในโลกนี้จักดับเย็นไป และสรีระจักยังคงเหลืออยู่ เปรียบเหมือนบุรุษยกหม้อที่ยังร้อนออกจากเตาไฟแล้ววางไว้บนพื้นดิน ความร้อนนั้นย่อมสงบระงับไปเอง เหลือแต่เพียงเศษกระเบื้อง ฉันใด ฉันนั้น และในที่สุด พระองค์ได้ทรงถามคำถามเชิงยืนยันกับเหล่าภิกษุว่า พระขีณาสพจะปรุงแต่งสังขารอีกหรือไม่ และเมื่อสังขารดับไปแล้ว ธรรมที่เหลือในสายปฏิจจสมุปบาทจะเกิดขึ้นได้อีกหรือไม่ ซึ่งเหล่าภิกษุก็ได้กราบทูลปฏิเสธในทุกกรณี ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญา และมีความเพียรในการเจริญวิปัสสนา ขอให้เราจงใช้ปัญญาพิจารณาให้แจ้งในอริยสัจสี่แห่งปัจจยาการ แล้วจงมีความเพียรในการดำเนินไปตามอริยมรรค เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบ และบรรลุถึงความเกษมสานติได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้